안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการจัดอันดับการถูก mention ที่สูงที่สุดนะครับใน Milan Fashion Week ของ 2024 นี้ ซึ่งสาวๆ หนุ่มๆนะครับจากวงการ K-pop เนี่ยก็เข้าร่วม Milan Fashion Week กันเยอะเลยทีเดียว รอบนี้นะครับทางสถาบันวิจัยการตลาดและก็จัดหาข้อมูลเชิงลึกเนี่ยเขาได้ออกมาจัดอันดับเซเลบริตี้ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในงาน Fashion Week ของมิลานที่อิตาลีนะครับตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 กันยายน มาส่องกันดีกว่าว่า 5 อันดับเนี่ยจะมีใครในวงการ K-pop กันบ้าง เริ่มที่อันดับแรกเลยนะครับ อันดับที่ 5 บอกเลยว่าเป็นผู้หญิงเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นใน 5 อันดับนี้นะครับ ได้แก่ karina จาก aespa จากแบรนด์ Prada นะครับ karina นั่นก็คือยืนหนึ่งมากเลยกับการออกงานและที่สำคัญ ลุคนี้ karina สวยฉ่ำมงลงสุดๆ ไม่แปลกเลยที่คนจะพูดถึงเยอะขนาดนี้นะครับในงาน Milan Fashion Week karina อันดับที่ 5 ตามมาด้วยอันดับที่ 4 เป็นคนไทยนะครับหนุ่มหล่อชาวไทยของเรา gulf คุณาวุฒิพี่ gulf คุณาวุฒิได้รับคว้าอันดับที่ 4 ไปได้จากแบรนด์ gucci นั่นเองก็ไปเลยจุกๆนะครับเป็นดารานักแสดงไทย สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแล้วก็วงการแฟชั่นของไทยบ้านเราด้วยนะครับสำหรับ karina และ gulf คุณาวุฒิเนี่ยก็จะมียอดถูกพูดถึงอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้าน และก็ 1.4 ล้านตามลำดับต่อด้วยอันดับที่ 3 คือ jaehyun จาก NCT ในแบรนด์ Prada แบรนด์เดียวกันเลยกับ karina แล้วก็เป็นเด็ก SM ทั้งคู่ด้วยนะครับ ตัวแทน Girl Group แล้วก็ตัวแทน Boy Group ของฝั่ง SM jaehyun อยู่ในอันดับที่ 3 ด้วยยอดการพูดถึงคือ 1.6 ล้าน ครั้งนี้เนี่ยมากับลุคผมบลอนด์ไปเลยนะครับ หล่อแบบ so หล่อมาก so handsome สุดๆ แฟนๆ jaehyun แฟนๆ NCT คือกรี๊ดคอแตกแน่นอนเห็นลุคนี้แล้ว ต่อไปนะครับ อันดับที่ 2 เป็นของ ENHYPEN จากแบรนด์ Prada เช่นเดียวกัน ENHYPEN เนี่ยก็มาหมดเลยเรียกได้ว่าหล่อยกทีม มาแบบตุ้มตุ้มตุ้มแล้วก็สร้าง engage แบบปังๆเลยนะครับงานนี้ ENHYPEN ถูกพูดถึงเป็นอันดับที่ 2 ด้วยยอด 2.2 ล้าน สุดท้ายอันดับที่ 1 เป็นของพี่ jin จาก BTS นะครับมาคนเดียวแต่ว่ายอดเนี่ยแรงแล้วก็โหดมากๆ ในนามของ Gucci พี่ jin BTS ถูก mention ถึงอยู่ที่ 5.3 ล้านกันเลยนะครับยอดสูงโดดมาคนเดียวเท่านั้นใน top 5 และทั้งหมดที่ถูกพูดถึงเยอะเกิน 5 ล้านขึ้นไป พี่ jin คว้าไปได้ 5.3 ล้านจากแบรนด์ gucci ออกจากกรมปุ๊บก็เดินหน้าออกงานรัวๆ และก็สร้างความปังไปมากมายหลากหลายงาน ในเรื่องของแฟชั่นเองพี่ jin ก็ยังคงทำได้ดีมากๆ ความหล่อนี้ความ charisma และความปังความดังนะครับก็คว้ายอดพูดถึงอันดับที่ 1 สูงสุดของงาน Milan Fashion Week จากฝั่งเซเลบริตี้ทั้งหมดนี้คือ 5 อันดับที่เรามาพูดถึงกันนะครับในเรื่องของเซเลบริตี้หรือว่าศิลปินไอดอล K-pop ที่สร้างความปังในงาน Milan Fashion Week และก็มี คนไทยด้วยคือ gulf คุณาวุฒิอันดับที่1เนี่ย jin BTS จาก gucci อันดับที่2 enhypen จาก Prada อันดับที่3 jaehyun NCT จาก Prada อันดับที่4 gulf คุณาวุฒิจาก gucci และอันดับที่5 karina aespa จาก Prada คลิปนี้เราไปอัปเดตกันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วย สวัสดีครับ อันยอง